ฮัลโหลสวัสดีครับมานั่งชมดาวเดือนกันดีกว่านะครับ คุณเคยนั่งชมดาวเดือนหรือเปล่า ดวงดาวบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ นะ เคยชมกันหรือเปล่านะครับคืนนี้ไปดูว่าจะมีดวงดาวมีอะไรหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับดวงดาวก็รับรับนะครับที่เห็นอยู่นั่นนะครับดวงหนึ่งนะครับ ที่ดูเจ๋วๆอยู่นั่นนะครับ นั่งชมดวงดาวยามค่ำคืนนะครับ ก็ ที่ดีบรรยากาศดีๆนะครับ แบบนี้นะครับของที่เราจะไม่พลาดนะครับ นะครับมันดีมากๆเลยนะครับ นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากติดตามสื่อฮัลโหลกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ Bye Thank you very much. Bye.